ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ทุกอย่างก็จบลงด้วยดีแล้วค่ะ
เออ อืมทางตัว
ก็คือได้มีการเข้าไปคุยกันแล้ว
เคลียร์กันยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ก็ตอนแรกพี่สมรักก็ได้เรียกทั้งสองฝ่ายให้มาปรับความเข้าใจกันค่ะ
อืม ทางตัวหมากได้ขอโทษคุณแม่ตัวต่อตัวแล้วใช่ไหม
ก็ที่ได้ขอโทษผ่านสื่อไปแล้วเนาะ
อืม
พอจะเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ให้ฟังได้ไหม
แล้วเจอกันแล้วได้พูดคุยยังไงบ้างครับเคลียร์ยังไงบ้าง
ก็ได้คุยถึงปัญหาที่ทางเขาได้เข้าใจผิดว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เคลียร์ถึงปัญหาตรงนั้น
ทางเราล่ะฮะได้
ค่ะ
เออ ไม่เห็นเลย
อธิบายได้ชี้แจง
โดนด่าแน่เลย
ก็ไม่อะค่ะ ผู้ใหญ่เขาก็
คือเอาแท็บ
คือมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนค่อนข้างเยอะ มิ้นก็ขอไม่ ไม่ ไม่พูดถึงทั้งหมดแล้วกันเนาะ
อืม สำหรับตัวมิ้นท์สภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ โอเคขึ้นไหมหลังจากเคลียร์เสร็จ
โอเคค่ะ ตอนนี้โอเคขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืม มิ้นท์หลาย
แล้วความสัมพันธ์ล่ะครับ
ของหนูกับพี่หมากก็ยังเป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิมค่ะ
ๆอืม
ทุกอย่างคือเราสองคนก็สามารถกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ
จะมีโอกาสที่จะแบบว่าได้แถลงข่าว ตั้งโต๊ะแถลงข่าวคู่กันไหมครับ เพื่อจะได้เคลียร์ให้จบเลย
จริงๆอืม ก็เนี่ยค่ะ ก็คือต่างฝ่ายก็ต่างได้ออกมาพูดกันหมดแล้ว ตอนนี้ก็ถึงตาหนูเป็นคนสุดท้ายแล้ว <chuckles>
อืม อืม
ค่ะ คุณแม่ไม่ติดใจอะไรเลยค่ะคุณ คือคุณแม่เขาเข้าใจแล้วเขาก็เป็นผู้ใหญ่
อืม
พอเด็กออกมาขอโทษเขาก็จบ เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดติดใจอะไรแล้วค่ะ
อย่างปัญหาที่
ว่าเรื่องมันจะจบแล้วอย่างที่ ก ที่เราเคลียร์กันไป แต่มันมีข่าวเหมือนประมาณว่า Kimberly unfollow เราใน Instagram
อืม
เรื่องนี้ยังไงครับมิ้นท์
อันนี้ก็ อันนี้หนูไม่ ไม่ ไม่ ไม่รู้จริงๆค่ะ
เออ
แต่ว่าส่วนตัวมินว่าคง คงไม่ใช่ เพราะว่า
อืม
หนูก็ยังติดตาม follow อะไรกดไลค์ก็เหมือนเดิมมินว่าคงจะเป็นแค่ข่าวลือมากกว่า
อืม อืม ล่มได้มีการนัดหรือพูดคุยอะไรกันบ้างไหมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าแบบจะกลับมาสมานฉันท์เหมือนเดิม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ยังค่ะ เพราะว่าจริงๆเรื่อง เรื่องเนี้ยได้คุยกันในวันที่ สิบเจ็ด
อืม
ซึ่งจริงๆต่างคนก็ต่างทำงาน ซึ่งมันยัง มันยังไม่มีเวลาที่จะได้นัดแล้วก็คุยกันค่ะ
อืม
ความสัมพันธ์กับคิมเองตอนนี้ยังเหมือนเดิมไหมคะ
เหมือนเดิมค่ะ ก็ยังเป็นเพื่อนกัน
ได้คุยกัน
คุณแม่ยังใช้เบอร์เดิมทั้งสองเบอร์เลยค่ะ ก็แต่
อืม
แต่ประเด็นนี้ได้ ได้คุยเคลียร์กันไปแล้ว คือการนัดอาจจะคลาดเคลื่อนมากกว่าค่ะ
อื
ก็เคลียร์ทุกประเด็นทุกปัญหาที่
ม
ก็
เกิดขึ้นเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ ก็ได้เข้าไปคุยถึง ถึงปัญหาทั้งหมด เพราะว่ายังไงเราก็คือองค์กรช่องสามเหมือนกัน ก็อยากให้ทำงานร่วมกันได้ทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโฆษณา อีเวนต์ หรือว่าหนังสือค่ะ
ตอนนี้ก็คือยังเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็น
ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ ส่วนหนูไม่ได้ติดใจอะไร ไม่มีอะไรเลย
กลุ่มไลน์กลับมาตั้งเหมือนเดิมหรือยัง
ยังค่ะ <laughs> เร็วๆนี้
เออ
เร็วๆนี้
เป็นเพราะความ
อืม
มินว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ได้เป็นผลดีกับทั้งสองฝ่าย มินไม่ได้อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม
คืออันเนี้ยมัน มัน มันเป็นความผิดพลาดของมินเองนะคะ คือมินก็ คือมันทำให้เรารู้ว่าเราไว้ใจใครได้ ไว้ใจใครไม่ได้กับคนที่เราส่งให้ก็
อืม
อันนี้ก็มัน มินก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆจริง
หลังจากนี้เราต้องระวังตัวมากขึ้น
อืม
ๆระวังมากขึ้นเยอะค่ะ คือเรื่องนี้สอนให้รู้เลยว่ามัน มันต้องระวังตัวเองให้เยอะขึ้นเยอะเลยค่ะ
จากผู้ใหญ่ทางช่องมีตักเตือน
ได้บทเรียนอะไรบ้างครับจากเหตุการณ์